วันอาทิตย์ต้นเดือนจะนัดอีกทีจะนัดอีกที อ่าจะนัดอีกทีต้องดูผลงานวันวันศุกร์กับวันเสาร์ก่อน นะครับเสาร์ต้นเดือนนะครับนี่ฝ่ายสรรพสัตว์นะอาทิตย์ต้นเดือนตักบาตรพระนะครับอ่าตักบาตรพระที่บ้านเดือน ของคุณยายใครจะจองโต๊ะอะไรก็ติดต่อผู้ประสานงานบุญของท่านได้เลยและบูชาข้าวพระเนาะ อ่าวันนี้ใครไม่รีบกลับอย่าลืมนะเจอกันที่วิหารโค้ดยังเหลือตอนเย็นเหลือหกล้านเศษนะ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย อ่า อ่ะใครจะถ่ายอ้าว
เพชรคอยรองรับแยกประเภทอยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ อันนี้เหลืออนุโมทนาบุญนะคะ
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ
เอ้ยอ้าว อ่าสาธุ ทีนึง ไปมากลูกละกองลูกละกอง ข้าป่า หนักละกอง นานๆได้
อ่าไปที่ธงสีเลยครับ
สังฆทานสังฆทาน
ไปที่จุดนะครับ
โอเค
รับอุปกรณ์ได้เลยครับ มีทั้งเก้าอี้นะครับ มีทั้ง ถาดปลูกนะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับอ่าถ้าใจเราไม่สู้นะครับ เราคงไม่อยู่กันตั้งแต่เริ่มจนจบขนาดนี้นะครับ โอ้โห จริงเลยนะครับว่า
มาปลูกต้นต้นเบญจทรัพย์ทรัพย์บานชื่นนะครับ <laughs>
ส